โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ได้ดำเนินโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง อย่างต่อเนื่อง เป็นปีที่สี่ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ภายใต้การนำของท่านดอกเตอร์อดุลศักดิ์บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด คือ โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้พัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ปลอดสารพิษครบทั้งห้าหมู่ รวมทั้งเพื่อลดรายจ่ายภายในครอบครัว และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ทางด้านวิชาการ ด้านทักษะชีวิต และด้านทักษะอาชีพ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้อำนวยการอภิวัฒน์ภูระวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ในการขับเคลื่อนโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ดังนี้
โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ได้รับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด คือ โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้พัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ปลอดสารพิษ ครบทั้งห้าหมู่ รวมทั้งเพื่อลดรายจ่ายภายในครัวเรือน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ทั้งด้านวิชาการ ด้านทักษะชีวิต และด้านทักษะอาชีพครับ ขอบคุณครับ
หนึ่ง ด้านนโยบาย โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการอภิวัฒน์ภูระวงศ์ และท่านรองผู้อำนวยการธนวัฒน์ทองจันทร์ ได้ดำเนินการตามนโยบายโดยมีการกำหนดนโยบายไว้ในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการกำหนดนโยบายสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด พร้อมทั้งมีการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ส่งผลต่อครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนอย่างชัดเจน สอง ด้านการดำเนินงาน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบและคณะทำงานตามกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ แหล่งเรียนรู้บ้านของพ่อสานต่อความดีวิถีพอเพียง กิจกรรมแปลงผักสาธิตเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง กิจกรรมสาธิตการปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมสาธิตการปลูกผักพื้นบ้านในวงล้อยาง กิจกรรมสาธิตการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ กิจกรรมสาธิตหลุมพอเพียงเลี้ยงชีพ กิจกรรมสาธิตการทำน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมสาธิตการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ กิจกรรมสาธิตการเลี้ยงปลานิลในกระชังและบ่อธรรมชาติ โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมอย่างพร้อมเพรียง โรงเรียนนำนโยบายสู่การจัดการเรียนการสอน และบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรครู นักเรียน นำนโยบายสู่การปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ในการขับเคลื่อนโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง สาม ด้านการประเมินความสำเร็จ โรงเรียนมีการกำหนดแนวทางและปฏิทินการประเมินผลการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการประเมินความพึงพอใจของบุคลากรครู นักเรียน และผู้ปกครอง โดยนักเรียนมีผลการปฏิบัติทั้งในโรงเรียนและภายในครอบครัวอย่างเป็นรูปธรรม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ กระบวนการดำเนินงาน สามารถนำไปสู่วิถีชีวิตประจำวันที่บ้านหรือครอบครัวอย่างเป็นรูปธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้บริหารมีการปฏิบัติตามโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียงที่บ้านหรือครอบครัวอย่างเป็นรูปธรรม สี่ ด้านการพัฒนาต่อยอด โรงเรียนมีรูปแบบวิธีการปฏิบัติที่ดี ตามโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง มีการเผยแพร่วิธีปฏิบัติสู่ชุมชนและท้องถิ่น โดยโรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ในการจัดนิทรรศการประวัติศาสตร์ และซอฟต์พาวเวอร์ งานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด มีการส่งเสริมพัฒนารูปแบบวิธีการให้ยั่งยืน รวมทั้งมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผลผลิตจากโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง เพื่อเสริมสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง จากการเข้าร่วมโครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียง ตามนโยบายของท่านดอกเตอร์อดุลศักดิ์บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ส่งผลให้โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก กลุ่มที่หนึ่ง นักเรียนไม่เกิน สองร้อย คน รวมทั้งยังส่งผลให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม มีความรู้ ความเข้าใจ มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความตระหนักในการใช้ชีวิตในวิถีพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ เงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม ใช้ความรู้ควบคู่ไปกับคุณธรรมในการตัดสินใจ โดยคำนึงถึง สาม หลักการ ได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน และมุ่งที่จะทำให้ผลที่เกิดขึ้นนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าที่สมดุล และน้อมรับการปรับเปลี่ยนในสี่มิติ ได้แก่ ด้านวัตถุ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านวัฒนธรรม ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคเอง ตลอดจนสามารถนำผลผลิตมาจำหน่าย เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนต่อไป พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้า ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา วันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด